ไปหาซื้อของกินเด้อทุกคนเด้อ ไป ลุย เลิกงานแล้วครับ มื้อนี้เราสิกินมาม่าเด้อครับ เราไม่มีตังค์เนาะ <laughs> คนจนจน เจ้าบอกหน้ามน โอ้เจ้าหน้ามน คนจนเจ้ารักให้โง่ พ่อแม่สั่งไว้ ให้รักแต่คนมีเงิน กินอะไรดีวันนี้ทุกคน ตอนนี้เราอยู่แบบ คนไม่เยอะ ประเทศไทยนี่คนไม่เยอะไม่เยอะ เปิดประตู ไปทางไหนดีเนาะทีนี้เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาเดินเดินไปไหน กินอะไรที่สบายสบายนะทุกคนนะ